สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดู ดอกโลบีเวียนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นไม้เมล็ดที่เขาบานครั้งแรกนะคะ เป็นไม้เมล็ดที่มุมเกษตรเพาะเองนะคะ แต่ว่าจะเป็นไม้ที่เป็นเมล็ดที่มุมเกษตรสั่งมาอีกทีนึงนะคะ ซึ่งมุมเกษตรสั่งมาเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะ เพาะไว้แล้วก็ ทีนี้ก็จำชื่อ จำเจ้าของสวนไม่ได้นะ จำไม่ได้ว่าสั่งมาจากสวนไหนนะคะ แต่ว่าวันนี้เขาบานนะคะ บานครั้งแรกนะคะ สีเขาสวยมากนะคะ โดดเด่นมากนะคะ สีนี้ กลีบรอบนอกสุดเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็แซมด้วยสีขาว แล้วก็ไล่ไปสีชมพูอ่อนจนสีชมพูเข้มที่กลางดอกนะคะ สวยมากนะคะ สีนี้ แล้วก็ เกสรเขานะคะ จะออกเป็นสีเหลืองไข่นะคะ ตัดกับรอบนอกชัดเจนนะคะ เกสรเขาเป็นระเบียบนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เกสรตัวเมียเห็นชัดเจนนะคะ เป็นสีที่สวยมาก โดดเด่นมากอีกสีหนึ่งนะคะ แล้วก็ ดอกของเขามีขนาดที่ใหญ่นะคะ ใหญ่มากๆ เดี๋ยวมุมเกษตรจะวัดดูว่า เขากี่นิ้วนะคะ ขนาดของเขานะคะ 2 นิ้วครึ่งนะคะ วัดจากกลีบรอบนอกนะคะ ด้านโน้นกับด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ พอดีเลยนะคะ เห็นไหมพอดีกลีบเลยนะคะ 2 นิ้วครึ่งนะคะ เป็นแคคตัสที่ดอกใหญ่มากสวยมากนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะให้เขามีหน่อแล้วก็จะจับขึ้นตอกราฟนะคะ ถ้าขึ้นตอกราฟเนี่ยน่าจะสวยกว่านี้อีกนะคะ ขนาดเป็นไม้รากยังสวยขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวก็รอให้มีหน่อแล้วจะจับขึ้นตอกราฟนะคะ แล้วก็ทีนี้ไม้เมล็ดนะคะ เวลาที่เขาบานเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งรหัสเขานะคะ ตั้งรหัสเขาเป็นไม้เป็นตั้งรหัสตั้งชื่อนะคะ เป็นไม้ของสวนนะคะ แล้วก็ เราสามารถที่จะเอาไปปล่อยในนามไม้รหัสของสวนได้นะคะ ต้นนี้มุมเกษตรยังคิดชื่อไม่ออกนะ ดูสิดอกเขาขนาดใหญ่นะคะ นี่คือหัวของเขานะคะ สวยมากจริงๆนะคะ แล้วก็ทีนี้ไม้เมล็ดเนี่ยพอเราตั้งรหัสเสร็จเราก็ จะเป็นไม้ของสวนเราละ เราก็สามารถที่จะเอาไปปล่อยได้นะคะ ยิ่งราคายิ่งเขามีความโดดเด่นนะคะ ราคาก็จะยิ่งแพงนะคะ เป็นข้อดีของไม้เมล็ดนะคะ ยังไม่มีชื่อเพื่อนๆคิดว่าควรจะชื่ออะไรดีนะคะ สามารถคอมเมนต์ตั้งชื่อให้มุมเกษตรได้นะ ทีนี้เมื่อเรายังไม่มีชื่อเราก็ตั้งรหัสให้เขาก่อนนะคะ เราก็ใส่รหัสให้เขาก่อนนะคะ วันหลังถ้าเราจะตั้งชื่อก็ค่อยตั้งชื่อนะคะ ถ้าไม่ตั้งชื่อเราก็ใช้รหัสไปนะคะ อย่างมุมเกษตรตั้งต้นนี้เป็นรหัส HPH03 นะคะ เป็น HPH ย่อมาจาก Happy Home Cactus นะคะ เป็นเพจของเกี่ยวกับแคคตัสของมุมเกษตรนะคะ แล้วก็เป็นไม้ตัวที่3ที่มุมเกษตรเก็บนะคะ เป็นสายโลบิเวียนะคะ ซึ่งมุมเกษตรก็จะทยอยเก็บไปนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่ได้ใส่ใจที่จะเก็บก็คือเขาบานแล้วก็ปล่อยไปอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มตั้งใจที่จะเก็บ เขาเรียกว่าเก็บสีนะคะ เป็นไม้รหัสของสวนแล้วนะคะ ก็เสียบไว้นะคะ เราจะได้จำได้นะ แล้วเวลาที่เราเสียบไว้เสร็จเราก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เอาข้อมูลไปลงคอมพิวเตอร์นะคะ เผื่อว่าวันหลังนะคะ เรากราฟหรือว่าเราทำจำนวนนะคะ เราจะได้มีตัวอย่างดอกเนาะ เพราะว่า โลบิเวียเนี่ยเขามีดอกเยอะมากนะคะ ถ้าเราไม่เขียนชื่อเขียนรหัสไว้นะคะ ไม่มีตัวอย่างดอกไว้ก็คือเราจะจำไม่ได้ว่าเขาดอกสีอะไรนะคะ เดี๋ยวเรารอเขาบานรอบที่2นะคะ ว่าสีเขาจะนิ่งไหมนะคะ ถ้าไม่นิ่งเราจะได้ คือเราจะเก็บตัวอย่างดอกเขาไว้นะคะ จนกว่าเขาจะนิ่งเนาะ พอเขานิ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปขายได้แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นธรรมดาของไม้ดอกนะคะ ที่เวลาที่เขาอยู่ในสภาพอากาศที่ต่างกันออกไปเนี่ย สีดอกเขาก็จะเพี้ยนบ้างนะคะ อาจจะสีอ่อนสีเข้มต่างกันนะคะ แต่ถ้าสีนี้อยู่นิ่งนิ่งสีนี้เลยเนี่ยสวยมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ วันนี้ ก็เป็นไม้อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะเก็บเนาะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะทำจำนวนแล้วก็มาแบ่งขายนะ แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าแบบ นานๆไปอ่ะ ก็อยากจะ ทำการแจกนะคะ แจกหน่อให้เพื่อนๆด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยยังน้อยอยู่เนาะ ก็ขอเก็บไว้ก่อน สวยมากนะ สวยอ่ะ เอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะได้วิ่งมาดู ถ้าวันไหนที่มีไม้ใหม่นะ บานมุมเกษตรจะตื่นเต้นมากนะคะ แต่ปกติก็มีไม้บานทุกวันนะคะ แต่ว่าเป็นตัวเดิมๆนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเฉยๆนะคะ แต่วันไหนที่มีตัวใหม่บานเนี่ยจะตื่นเต้นนะคะ ให้ดูหลายๆมุมนะคะ มุมนี้สวยนะ มีรหัสแล้วยังไม่มีชื่อนะคะ เพื่อนๆช่วยตั้งชื่อได้นะ สวยมาก ในรูปในวิดีโอว่าสวยแล้วนะ ดอกจริงสวยยิ่งกว่านะ เดี๋ยวดมซิมีกลิ่นหอมไหม มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ เหมือนดอกกล้วยไม้นะคะ โอเค วันนี้ก็มาอวดดอกโลบีเวียนะคะ ต้นใหม่แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีต้นอื่นๆบ้านนะคะ มุมเกษตรก็จะมาอัปเดตมาอวดให้เพื่อนๆในโอกาสต่อไปเนาะ แล้วก็เพื่อนๆที่ชอบโลบีเวียเหมือนกันนะคะ ก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงโลบีเวียก็แบ่งปันกันเนาะ โอเคค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะ HPH03 ไม้รหัสของสวนตัวใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ